บริษัท Global Sport Ventures จำกัดหรือ GSV โดยคุณแบงค์เทราชัยพิสิทธิ์วุฒินันท์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารผู้จัดการแข่งขันได้จัดการถแถลงข่าวการแข่งขัน RWS Region of ด a เนินซึ่งจะมีขึ้นที่เวทีราชดํเนินในวันที่9กันยายนนี้ ้ดยการชกไฟนี้จะเป็นการพบกันระหว่างบัวขาวบัญชาเมฆนักมวยซูเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของไทยพบกับยาสุฮิโรกิโดนักมวยคิกบ็อกซิ่งชาวญี่ปุ่นซึ่งจะเป็นครั้งแรกที่ทั้งคู่โคจรมาเจอกันเพราะแม้จะมีอายุรุ่นราวคราวเดียวกันและโด่งดังในศึกเควันมาพร้อมๆกันมาจากยุคสมัยอันรุ่งเรืองสูงสุดของคิกบ็อกซิ่งเหมือนกันแต่ยังไม่เคยมีโอกาสได้ชกกันเลยโดยในศึกครั้งนี้จะเป็นการชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งแบบ3ยก ครับก็ย so ังไม่ถึงยัง so ยังไม่ทันถึงวันชกนะวันววัันนเสาร์ที่เก้านี่ก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์มีเรื่องตื่นเต้นเยอะแยะมากมายก็พี่บัวก็กระดานหันนิดนึงพี่บัวกระดานหันนิดนึงก็แกค่อนข้างจริงใจกับไฟนี้มากๆมากๆเลยในการเตรียมตัวมาไฟนี้เพราะว่าไฟนี้ก็เป็นไฟจริงเนาะอ๋อก็ทุ่มเทมากๆกับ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 ชัยชนะในครั้งนี้ก็เลยอยากโฟกัสแล้วก็ด้วยความที่คิดโดกจริงๆพี่บัวกับคิดโดก็รู้จักกัน มานานแล้วเนอะรู้จักกันรู้จักกันมาอยู่แล้วแล้วก็แต่ว่าด้วยความที่คิดโดเป็นคนขี้เล่นเนาะเป็นคนขี้เล่นแล้วก็แบบมีเซอร์ไพรส์อยู่ตลอดเวลาพี่บัวกแกก็อ,อ,อย่างที่ที่เห็นในวิดีโอสัมภาษณ์แกก็เดี๋ยวมาเจอกันวันชช่งน้ําหนักเราฟาดปากกันเลยวันเสาร์ดีกว่าเดี๋ยววันนี้จะแบบจะตึงจะตึงขึ้นเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยแกก็โฟกัสมาซช่งวันนี้ก็เป็นเป็นเซอร์ไพรส์แแล้วก็เซอร์ไพรส์ยอย่างที่สองก็คือ,เ,อ,อเปิดตัวคิโดได้อย่างตื่นตาตื่นใจ แล้วก็ทุกคนก็เห็นอยู่แล้วก็กความความเป็น natural ในเทรนเนอร์ของของของคิโดกแล้วก็สองคนนี้อย่างที่ทั้งพี่บัวเองก็พูดเนาะแล้วก็ทั้งคิโดกเองก็พูดว่าเจเนเรชันนี้รุ่นนี้เหลือกันฟาดปากกันเหลือแค่คู่นี้ละพี่บัวขาวกับคิโดกเพราะฉะนั้นใครจะเป็นที่สุดของรุ่นใครจะเป็นเบอร์หนึ่งของรุ่นใครจะเป็น the best of the generation เนี่ย the last of the generation คือสองคนนี้ละระหว่างบัวขาวคิโดกเพราะฉะนั้น วันเสาร์นี้เราจะมาวัดกันว่าสองบุคคลที่เป็นหนึ่งในที่สุดของอนักชกที่มาจากยุครุ่งเรืองมากๆคือที่สุดของที่สุดล่ะของคิกบ็อกซิง่งเนาะแล้วก็เป็นแชมเปี้ยนทั้งคู่เนี่ยจะมาฟาดปากกันแล้วก็หาว่าใครคือที่สุดยังไม่พอครับอนอกจากตัวขาและคิ่เดก็ยังมีฟิโนโฟนยังมีแบบโอ้โหแดเนียลอย่าวิชาภาค3ก็น่าดูมากๆนะครับแล้วก็เ,เพชรมรดกกับธนันชยัยภาค2ก็ใครจะ เข้าชิงไปชิงเงิน3ล้านบาทก็ต้องรอดูกันก็เยาวิชาก็แค้นส่วนตัวกับกับกับแดนนีลมากๆแล้วก็ธานันชัยก็แค้นเหมือนกันกับผลการตัดสินครั้งที่แล้วว่าแบบ hey, ไม่น่าไม่น่าที่จะแพ้อะไรอย่างนี้ก็เราจะมาฟาดปากกันแล้วก็ซูเปอร์สตาร์ญี่ปุ่นอีกเยอะแยะเต็ไมไปหมดเลยนะครับก็ทั้งนาดากะ,ะแชมเปี้ยนว่าชำเนนรุ่นน้อยสิบสองปอนด์นะครับที่จะมาเปิดตัวในรุ่นร้อยสิบห้าปอนด์ครั้งนี้ครั้งแรกในการล่าเข็มขัดรุ่นที่3นะครับก็ สาม,มารถรับชมได้ได้หโมงครึ่งนะครับ6โม,มงครึ่งเนี่ยก็เข้าไปที่ Facebook AWS Facebook WorkPoint แล้วก็ y o u t u b e ิร์กพอยต์เอนเนนะครับก็ถ่ายทอดสดตั้งแต่คู่แรกของของไฟการของเราเลยแล้วก็เปิด WorkPoint ช่อง23ได้ตั้งแต่สองทุ่มาทีก็จะเริ่มถ่ายทอดสดทางทีวีเนี่ยตั้งแต่คู่ชาโดว์ดุนร้ปอนด์ก็จัดแน่นจัดเต็มได้หกโมงครึง่งดูได้ทางออนไลน์นะครับแล้วก็ยาวจะไปถึงคู่พี่บัวบัวขาวที่โดาด เก้ากันยายนวันเสาร์านี้นะครับผมแล้วก็ตัว๋วที่นั่งชัดๆดีๆเนี่ยหมดเวลาหมดเวลาก็แต่ว่าก็ยังมีเหลือให้จับจองบ้างในในในบางเซ็กชันนะครับก็รีบจองตั๋วเข้ามาก็พลาดไม่ได้จริงสำหรับวันเสาร์นี้นะครับคุณชมบั๊ดชิเลยสบั๊ดชิญี่ปุ่นได้ปั๊ดชิสิ้นสุดแล้วครับโอ้คอุณผู้ชมร่างกายตอนนี้คือเตรียมพร้อมจากญี่ปุ่นมาเรียบร้อยแล้วอยู่ที่ไทยก็แค่เหลือลดน้ำหนักนิดหน่อยก็ไม่มีปัญหาครับทีสุดยอดครับผม あれ、めちゃくちゃレンタル高かったんですよ。も重いし、重いしもうぜひもう今回、この大会僕、本当にやりたかったブワカー選手なので本当にぜひ見に来てもしついっぱいね放送も見てほしいし見に来れる方もしっかり盛り上げてもらえたら楽しんでもらえたらいいと思います。で ก็เป็นนัดที่เขาอยากเจอพี่บัวมาตั้งนานแล้วอยากเจอบัวขาวมาตั้งนานแล้วแล้วครั้งนี้ในที่สุดก็ได้เจอได้สู้กับเขาทักทีก็คนที่มาดูที่เวทีได้ก็อยากให้มาดูที่เวทีมาเชียร์ร่วมเชียร์มาสนุกด้วยกันแล้วคนที่ดูไม่ได้ก็ฝากดูตามช่องเว็บพอยแล้วก็ดาโซนด้วยครับあのそんなにあのなんだろうこう今日来ないで調整するとかナーバスとかそういうそんな準備しなくていいからあのそのものすごいこうダメなあのコンディションで当日来てください เขาบอกว่าพี่บัววันนี้ไม่มาเขาคงตั้งใจซ้อมอะไรหลายอย่างแต่ก็ส่วนตัวไม่ต้องมาคอนดิชั่นเต็มร้อยก็ได้นะครับบอกอมาไม่มาไม่เต็มร้อยก็ได้แต่เขาจะได้ชนะครับคยหนูแต่คว้ยหนูกลัวกลัวเหมือ <c ười> นกั <c ười> นครับ